ยืดขาไปด้านหน้าค่ะโกยเนื้อก้นออกมาค่ะรวบขาที่ติดกันค่ะเฟกปลายเท้าขึ้นค่ะ หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลังเชิดอกค่ะมือประคองไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอกเงยหน้าเชิดคางขึ้นค่ะ ไม่ให้กระดูกคอหมุนเข้าหากันนะ ให้เรารู้สึกว่า ค่อยๆยืดเหนียงของเราออกขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกกดคางชิดอกค่ะ สลับกันค่ะ หายใจเข้าค่อยๆเชิดหน้าเชิดคางขึ้นค่ะ หลังยืดตรงๆหายใจออกกดคางชิดอกเท้ายังเฟกไว้อยู่นะ หายใจเข้าเงยหน้าเชิดคางขึ้นค่ะ หายใจออกเขม่าหน้าท้องกดคางชิดอกค่ะ เฟกปลายเท้าไว้ค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าประสานมือค่ะเหยียดมือไปด้านหน้าแล้วส่งขึ้นหาเพดานค่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาวอร์มก่อนได้ค่ะ เขม่าหน้าท้องเก็บด้วยนะฉุด แขนขึ้นหาเพดานเยอะๆหายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวามือซ้ายวางด้านนอกขาขวาค่ะมือขวาวางประคองไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดตัวบิดอกมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ บิดจากแกนกลางลำตัวหน้าอกแล้วศีรษะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ วันนี้ดีท็อกเนาะมันก็จะท่าบิดเยอะหน่อยนะคะ หายใจเข้าประสานมือขึ้นยืดเหยียดขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดทางตัวไปทางด้านซ้ายลดแขน ซ้ายประคองที่พื้นแขนขวาขัดกับหัวเข่าค่ะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ สายตามองไปด้านหลังหาหนึ่งจุดโฟกัสนะคะ ระหว่างค้างท่าห้ามกั้นลมหายใจนะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆหายใจเข้าประสานมือ เหยียดแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลายค่ะ เลื่อนขาขวาพับมาค่ะ ดึงส้นเท้าให้อยู่ใกล้กับสะโพกนะคะปลายเท้าชี้ไปด้านหลังค่ะจับปรับท่าก่อนได้นะคะใครนั่งแบบนี้แล้วปวดเข่า เอาฝ่าเท้าขวาประกบไปที่โคนขวาได้นะถ้าใครท่านี้เรารู้สึกเจ็บเนาะ อยู่ในท่าชานุศีรษะสมณะแบบนี้ก็ได้นะคะเลือก option ที่ตัวเองไหวนะ จัดท่าได้แล้วค่ะหายใจเข้าส่งสองแขนยืดขึ้นค่ะ หายใจออกโน้มตัวไปทางด้านขวาค่ะเอามือขวาประคองไว้ทางด้านขวาแล้วส่งแขนซ้ายฉุดแขนซ้าย ข้ามใบหูไปค่ะ ค้างท่าไว้ค่ะ3ให้ยืดสีข้างซ้ายนะไม่คว่ำหน้าอกลงนะ2 1ค่ะหายใจเข้าส่งมือขวากลับมาค่ะตั้งลำตัวตรง หายใจออกโน้มตัวส่งไปทางด้านซ้ายบ้างค่ะ เอาแขนซ้ายวางลงที่พื้นใครวางศอกได้วางแล้วฉุดแขนซ้าย ข้ามศีรษะค่ะ3 2ค้างท่าไม่ค้างลมหายใจนะ ถ้าไหวลดลงตัวลงอีกถ้าไหวนะใครวางศอกที่พื้นได้วางค่ะอีกหนึ่งลมหายใจสบายๆกลับมาตรงกลางค่ะ ส่งสองแขนยืดขึ้นด้านบนค่ะ หายใจออกส่งอกไปทางด้านหน้า พับตัวลงทีละนิดทีละนิด แล้ววางมือข้อมเท้าซ้ายค่ะ ใครความยืดหยุ่นดีจับที่ปลายเท้าได้เลย ไม่โหนข้อบ่าไหล่นะใครไหวพับลำตัวลงค่ะ ใครตึงมากใช้เทคนิคสปริงเทคนิคช่วยแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เอา option ที่ตัวเองรู้สึกโอเคนะ เบรกปลายเท้าซ้ายไว้ เส้นใต้ขาจะได้ทำงานเพิ่มนะคะถ้าใครไหวก็พับอย่างนี้ได้ แล้วคลายเดินลำตัวยกกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เดี๋ยวเราเอา หลังเท้าซ้ายวางที่หน้าขาขวาค่ะ หรือใครไม่ไหวเอาวางไว้ที่หน้าขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือก option ที่ตัวเองไหวค่ะ หรือใครพับขาไม่ได้นั่งขัดสมาธิธรรมดาได้เลยนะคะ เลือก option ที่ตัวเองไหวนะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายมือขวาขัดที่หัวเข่าซ้ายค่ะ พยายามกดหัวไหล่ไปหัวเข่าซ้ายลงนะคะ แขนขวาประคองไว้ด้านหลัง ใครไหวอ้อมมือซ้ายไปจับที่ปลายเท้าได้ค่ะ เราจะบิดได้ลึกขึ้นนะ ค้างไว้3 2 1คลายค่ะ เหยียดขาสองข้างไปทางด้านหน้าค่ะ ขยับ ซ้ายขยับเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาคลายเข่ากันก่อนเนาะ แล้วสลับข้างค่ะพับขาซ้าย ดึงส้นเท้าให้อยู่ใกล้กับสะโพกให้ได้มากที่สุดเฟกปลายเท้าขวาขึ้น หลังเท้าซ้ายปล่อยลากนะ จากนั้นหายใจเข้าส่งสองแขนยืดขึ้นหาเพดาน หายใจออกโน้มตัวส่งไปทางด้านซ้าย ก้นกบไม่ลอยเอาแขนซ้าย เอาศอกวางที่พื้นได้วางค้างไว้3 2 1หายใจเข้ายกลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ไปทางด้านขวาค่ะ เอามือขวาวาง แล้วค่อยๆกระดึบกระดึบมือค่ะ แล้ววางศอกลงค่ะ ฉุดแขนซ้ายข้ามศีรษะค่ะ หน้าอกไม่คว่ำนะ เฟกปลายเท้าไว้ด้วยนะ ปลายเท้าขวานะอย่าลืมนะ มองขึ้นหาเพดาน3 2 1หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออกเขม่าหน้าท้องยืดอก ส่ง แขนไปด้านหน้าวางข้างเท้าก็ได้ ใช้สปริงเทคนิคแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับปลายเท้าก็ได้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกพับลำตัว ทิ้งหน้าอกลงหาหน้าขาให้ได้มากที่สุดนะ ใครตึงมากสปริงเทคนิคช่วย ทำช้าๆตามลมหายใจได้เลย 3 2 1แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกแขนขึ้นมาไปเลย ซ้ายขวาตึงไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกตินะ ทีนี้พับขาขวาค่ะ เลือก option นะ ถ้ามือใหม่เอาฝ่าเท้าประกบหน้าขา ซ้ายแบบนี้ก็ได้หรือจะนั่งขัดสมาธิก็ได้นะ แต่ถ้าใครไหวเอาหลังเท้าขวาไว้ที่หน้า ขาซ้ายเนาะ หายใจเข้าส่งแขนทั้งสองข้างขึ้น แล้วบิดลำตัวไปทางขวา เอามือซ้ายขัดหัวเข่า ขวา มือขวาประคองไว้ด้านหลัง อันนี้ option แรกนะ option 2ใครไหวอ้อมมือขวาไปจับที่ปลายเท้าค่ะ แล้วบิดลำตัว แล้วมองข้างหัวไหล่ค่ะ ทางไหน3 2เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเท้าเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาแบบจะนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ คลายค่ะ ทีนี้กลับมาที่ท่า แมวค่ะท่าเตรียมท่าคลานค่ะ ผนึกฝ่ามือแน่นๆค่ะจับ alignment นะคะหัวไหล่ตรงกับข้อศอก ข้อต่อสะโพกและหัวเข่าอยู่ตรงกันค่ะตอนนั้นจากนี้เราจะ cat cow นะคะเก็บอกหย่อนท้องเชิดอกเชิดคางขึ้น หายใจออกขมวหน้าท้องโก่งหลังสูบสะบัก
ตามองที่สะดือค่ะ มือผลักพื้นเยอะๆ
หายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดคางกระดกก้นขึ้นมือผลักพื้นตลอดเวลาค่ะ หายใจออกขมวหน้าท้อง
โก่งหลังสูบสะดือโก่งหลังเยอะๆหายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดคาง
หายใจออกโก่งหลัง
ปูดสะบักตามองที่สะดือ
หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เตะขาขวาส่งไปทางด้านหลังค่ะ เตะขาขวาลอยขึ้นค่ะคว่ำสะโพกไว้นะ ให้ส้นเท้าสูงกว่าสะโพกนะคะ หายใจออก knee to nose
ดึงเข่าหาอกค่ะ
หายใจเข้าทีเท้าส่งไปทางด้านหลัง หายใจออก เราจะหนีบศอกเข้าหาตัวแล้วกะทะยานหน้าอก ค่อยๆยุบตัวลงค่ะวางคางลงค่ะ ถีบเท้าขวาขึ้นด้านบน หายใจ push up ดันลำตัวกลับมาค่ะ หายใจออก
knee to nose ดึงเข่าชิดหลังโก่งหลังค่ะ
หายใจออกเตะเท้าขวาส่งไปด้านหลังค่ะหายใจออกยุบตัวลง วางคางลงค่ะ หายใจเข้าโน้มตัวกลับมาค่ะ หายใจออก knee to nose ขออีกหนึ่งรอบค่ะหายใจเข้าเตะขาไปทางด้านหลังค่ะ หายใจออกหนีบศอกเข้าหาลำตัววางอกแล้วคางลงค่ะ หายใจเข้า ยกตัว หายใจออก knee to nose เตะเท้าไปทางด้านหลัง แล้วปัดเท้าไปทางด้านข้างค่ะ ให้เท้าอยู่แนวเดียวกันกับหัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกสอดแขนซ้ายไปใต้มือขวาค่ะแล้ววางหัวไหล่ลงค่ะ เอามือขวาจับที่หน้าแข้งขวาค่ะ ขออภัยแขนขวายังอยู่ที่เดิมนะเอามือซ้ายจับหน้าแข้งขวาค่ะ ใครอยากไปต่อนะส่งแขนขวาขึ้นแล้วบายแขนขวาไปจับหน้าขาซ้ายค่ะ เราจะดึงอกส่งขึ้นหาเพดานค่ะ 3 2 1ค่อยๆคลายท่าค่ะแกะมือออกค่ะยกลำตัวกลับมาค่ะ กลับสู่ท่าแมวค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูหันหน้าให้ดูดีกว่าจากนั้นเตะขาซ้ายโอ้มันต้องทำเตะขาซ้ายไปทางด้านหลังก่อนหายใจออก knee to nose หนีบศอกเข้าหายใจออกเตะอะค่ะแล้วก็หนีบศอกเข้าหาลำตัว คางและอกติดพื้นค่ะ หายใจเข้า up หายใจออกโค้งหลังดึงเข่าชิดอก หายใจเข้าเตะรอบสองค่ะ หายใจออก push up ไปช้าๆไม่ต้องรีบนะ หายใจออก
Knee to nose ค่ะ รอบสุดท้ายค่ะเตะ
เท้าส่งไปทางด้านหลังค่ะ ยกอกลงเตะเท้าซ้ายเพิ่มขึ้น หน้าอกและคางวางพื้นค่ะ แล้ว push up
หายใจเข้า knee to nose ค่ะหายใจออก
เตะไปทางด้านหลัง
แล้วเตะทางด้านข้างเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ไม่ต้องหมุนตามจะนะจะให้ดูเฉยๆนะว่าจะได้เห็นเนาะ ส่ง ใครไหวนะส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานหายใจออกสอดแขนขวาใต้
แขนซ้ายค่ะ อ้อมไปจับที่หน้าแข้ง หน้าแข้งซ้ายค่ะใครไหวส่งแขนซ้ายขึ้นแล้วบายไปจับที่หน้าขาค่ะหน้าขาขวานะเอาที่ไหวนะ ค้างไว้1 2 3คลายค่ะ
แล้วกลับมาที่ท่าโต๊ะค่ะ แล้ว ยกสะโพกขึ้นย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อนเนาะ downward facing dog ถ้าพร้อมแล้วความยืดหยุ่นดีกดส้นเท้าติดพื้นได้เลยค่ะ
หา1จุดโฟกัสนะโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆ
downward facing dog ค่ะพักในท่านี้สักครู่ค่ะ แล้วค่อยๆก้าวเล็กๆเดินเท้าค่ะส่งเท้าไปหามือค่ะ
เท้าของเราอยู่ระหว่างมือแล้วหายใจเข้ายืดตัว flat back ค่ะ หายใจออกพับลำตัวลง
หายใจเข้าซอฟเข่าเล็กน้อยค่ะ
แล้วยกลำตัวขึ้นมา
ยืนที่หัวเสื่อค่ะหายใจเข้า
ส่งแขนขึ้นหาเพดานแล้วดันสะโพกไปด้านหลัง หายใจออกพับตัวลง
มาด้านหน้าค่ะ เอามือสองข้างจับที่ข้อเท้าค่ะ ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้า
จะเข้า flat back
วางมือเต็มมือข้างเท้าค่ะ ถอยเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ
สู่ horse riding pose ค่ะ ขาขวายืดตึงขาซ้ายตั้งฉากค่ะ วางเข่าขวาแล้วลาบหลังเท้าขวาลงค่ะ แล้วค่อยๆเชิดอกค้าง3 2ยืดช่วงหน้าขาด้านขวานะ1จากตรงนี้ถอยสะโพกไปทางด้านหลังยืดขาซ้ายค่ะ
ให้นิ้วเท้าซ้ายชี้เข้าหาลำตัวนะ
หายใจออกพับตัวลงค่ะ3พับเท่าที่ไหวนะคะ พับไม่ลงไม่เป็นไรค่ะค่อยๆยืดเส้นใต้ขาซ้าย2 1ค่ะปิดเท้าซ้าย
เลื่อนมือไปวางข้อเท้าค่ะ
จิกเท้าขวาค่ะลอยเข่าขวาขึ้นค่ะ
แล้วก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ หายใจออก
โน้มลำตัวทางหน้าด้านหน้ายุบเข่าอกคางวางพื้นค่ะ สไลด์ตัวขึ้นลาดหลังเท้าลง จังก้าค่ะ หายใจออกยุบอกลงค่ะ
จิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ
อัสวาลันจาสนะค่ะหายใจออกลาบหลังเท้าซ้ายค่ะวางเข่าซ้ายค่ะจิกปลายนิ้วมือค่ะแล้วกดสะโพกเชิดอก ทีนี้เรายืดหน้าขาซ้ายนะ3 2 1ยืดขาขวาตึงถอยสะโพกไปทางด้านหลังค่ะ เฟล็กปลายเท้าขวาค่ะให้ปลายเท้าขวาชี้เข้าหาตัวค่ะหายใจออกพับลำตัวลงหาขาขวาค่ะ
ใครไหวเอาหน้าผากวางที่หน้าแข้งได้วางค่ะ ใครไม่ไหวให้รู้สึกที่เส้นใต้ขาตึงๆก็โอเคนะคะไม่ต้องฝืน เอาอีกสองลมหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว เบรกปลายเท้าขวาไว้ด้วยนะ3 2 1จิกขาขวาเลื่อนมือข้อเท้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ ปลายนิ้วจิกพื้นไว้ หายใจออกพับลำตัวลงไปทางด้านหน้าค่ะใครรู้สึกตึงมากงอเข่าเล็กน้อยได้ค่ะ ส่งสะโพกยืดขึ้นหาเพดานค่ะเลื่อนมือมาจับหลังข้อเท้า หายใจเข้าวาดแขนส่งขึ้นหาเพดาน
ประกบมือส่งสะโพกไปด้านหลังเปิดอกโค้งหลังค่ะเท่าที่ไหวนะ
แล้วพับลำตัวลงเลื่อนมือจับหลังเท้า forward bend ค่ะ วางมือเต็มมือข้างเท้าค่ะถอยขวาไปด้านหลังไกลๆค่ะ Horse Riding Pose ค่ะ
จากนั้นวางเข่าขวาลงลาบหลังเท้าขวาลงค่ะ พยุงมือเป็นรูปถ้วยค่ะ เชิดอกขึ้น เรายกลำตัวตั้งตรงกลับมาค่ะหมุนหัวไหล่ให้ขาซ้ายตั้งฉากนะดิ่งแขนลงหาพื้นค่ะ
จากนั้น หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน
หน้าขาขวาจะรู้สึกยืดตึงนะคะขมวหน้าท้องเก็บ
ไม่อันหลังนะ จากตรงนี้ค่ะ ลดมือซ้ายลงเท้าสะเอวค่ะ หายใจออกบิดออกไปทางด้านซ้ายค่ะ เลื่อนแขนขวาขัดกับขาซ้ายค่ะ
แล้วเลื่อนมือซ้ายพนมกับมือขวาค่ะบิดลำตัว beginner อยู่แค่นี้นะคะหายใจให้สบายๆค่ะ อย่าให้รู้สึกว่าไหล่จมนะ เลื่อนมือประนมถึงกลางหน้าอกนะถ้าไหวนะ ถ้าใครไหวติดเท้าขวาแล้วลอยเข่าขวาขึ้นค่ะ ส่งตัวดีๆนะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค้างไว้ซ้ำไม่ฝากหน้าอกที่หน้าขานะ
คลายค่ะ ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย สุดท้าย downward facing dog ค่ะ ทีนี้ก้าวเท้าขวา ทางระหว่างมือค่ะ
แล้วลาบหลังเท้า วางเข่าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้า ยกมือเป็นลูกถ้วยแล้วแอนสะโพกลงหาพื้นนะค้างไว้3 2 1ทีนี้ส่งแขนขึ้นหาเพดาน ค้างไว้3 2 1
ใครไหว เอามือ
เอามือ ขวาไว้ที่เอว และเอามือซ้ายขัด หัวเข่าขวาค่ะ option สำหรับมือใหม่ option แรกแค่นี้นะ ใครไหว ส่งมือซ้ายประนมถึงกลางหน้าอก แล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานแค่นี้นะ option แรกนะ option 2ใครไปต่อได้ตั้งส้นเท้าซ้ายแล้ว ยกเข่าขวาขึ้นค่ะ เข่าซ้ายค่ะเข่าไป พยายามประนมมือให้ถึงกลางหน้าอกค่ะค้างไว้3 2 1คลายค่ะ
ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายค่ะ Downward facing dog โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหู มอง1จุดหา1จุดโฟกัสนะ พักในท่านี้สักครู่ค่ะ 3 2 1
นั่งลง
ทับส้นเท้าค่ะ เอานิ้วโป้งเท้าประกบกันไว้นะ
แล้วนั่งลงทับส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้า
วางหน้าผากลงค่ะค้างไว้3 slow down ท่านี้นะ2 1แล้วค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาแล้วยกตัวประคองยกตัวขึ้นมาค่ะ
ช้าๆนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ